เอ้ย ร้อนจังเลย แต่ว่า เปิดไฟก่อนสิ Hey Google เปิดไฟห้องนอน
ได้เลยกำลังเปิดไฟห้องนอน
อ้าว สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ไอ โอ ที อุปกรณ์อัจฉริยะระบบ สั่งงานด้วยเสียงผ่านเจ้า Google Nest Mini นะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวมันก็ร้อนนะทุกคนแล้วเราจะเปิดไฟทำไมมันก็ยิ่งร้อน เฮ้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะอืมเปิดพัดลม โอเค Hey Google เปิดพัดลม
รับทราบกำลังเปิดพัดลม
นั่งเงียบๆร้องเหงาคนเดียว มันก็ไม่มีอะไรทำเปิด YouTube ดีกว่า Hey Google เปิดทีวี
รับทราบกำลังเปิดทีวี
เรียบร้อยที่เหลือก็เราทำเอง อึ๊บ
อ่านดีวะเนี่ยให้ตายเถอะ
อ้าว มันก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงเวลาโปรแกรมด้วยวะเนี่ยโอ้โหเรากำลังจะไถเงินมันอยู่แล้วเชียวให้ตายเถอะนะไป
โอเค เอออ่ะหยุดไม่ได้ เอาคลิปอื่นดีกว่า แฮแอะแอะแอะ คลิปไหนดีนะ เออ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  อึ๊บ เราไปดู เอาอันนี้ดีกว่าไปเดอะมาร์เกอร์แน่นอน อืม อืมร้อนจังเลย ทำไมร้อนขนาดนี้ ร้อนอ่ะหรือว่าเราต้องเปิดแอร์ เอางี้ดีกว่าเปิดแอร์ดีกว่า Hey Google เปิดแอร์
โอเคกำลังเปิดแอร์
แอร์ติดด้วย เอ่อดูต่อดีกว่า อืมหนาวจังเลย ปิดพัดลมดีกว่า Hey Google ปิดพัดลม
ได้เลยกำลังปิดพัดลม
เออ ลืมไป เออเราลืมทำการบ้านครูให้ทำให้ให้ทำการบ้านไม่ใช่เหรอทุกคน เออวันนี้วันอาทิตย์แล้วครูสั่งวันศุกร์ครูสั่งตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เมื่อวานยังไม่ทำอีกเหรอเอออะไรกันเนี่ย เออ Hey Google ปิดทีวี
ได้เลยกำลังปิดทีวี
เฮ้ยแต่ทำการบ้านก็ต้องเปิดไฟแต่ว่า ขี้เกียจเปิดงั้นก็ Hey Google เปิดไฟอ่านหนังสือ
ได้เลยกำลังเปิดไฟอ่านหนังสือ
โอ้โหเปิดก่อนกำลังอีก <laughs> โอเค ดินสอหาย ไอ้สั่งไม่ได้แล้วดินสอหายอ่ะ นี่ไง อ่ะอ่าด้านนี้ เฮ้ยทำการบ้านเสร็จแล้ว เฮ้ยเครียดจังเลย Hey Google เล่ามุกตลกให้ฟังหน่อยสิ
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ หมูอะไรเดินช้ามากมาก หมูย่างค่ะ
Hey Google วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาและต่ำสุด ยี่สิบแปด องศา ความชื้นในขณะนี้ทำให้รู้สึกเหมือนอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศา
ทำการบ้านต่อดีกว่าไม่เครียดละ เฮ้ย ทำการบ้านเสร็จแล้วนอนดีกว่า Hey Google ปิดไฟอ่านหนังสือ
รับทราบกำลังปิดไฟอ่านหนังสือ
โอ้ยอยากฟังเพลง ก่อนนอน Hey Google เปิดเพลง
รับทราบ ฟังเพลงในสปอติฟายได้เลย
Hey Google เปิดเพลงดัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เทใส่ใจลงไปก็ยั
นี่ก็ดังเกิน เฮ้ย
งบ่ถึง
Hey Google ลดเสียง สิบเปอร์เซ็นต์
เศร้าหักกันก็จักสิจงเอาไว้เฮ็ดหยัง
Hey Google
สถานะ
ลดเสียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
มันเจ็
ประมาณนี้ละ
บอีหลี สิ่งดีที่เจ้าเคยมีให้กัน
ไม่
เจ้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าปลุกดีกว่า
ก็เศร้าหักกั
Hey Google
น
อีกสองชั่วโมงจะต้องปลุกฉันวันนี้
ได้สิ ตั้งนาฬิกาปลุกชื่อ ต้องปลุกฉันวันนี้ ไว้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที
สิบสี่เลย
สิ่งดีๆที่เจ้าเคยมีให้กันมื้อนั้น
นอนละ เฮ้ย
มื้อนี้เทไปให้เขา
ลืมไปปิดไฟก่อนสิ อืม
ความเป็นเรามันแค่บ่เหลือเชื่อ
อ่ะ Hey Google ปิดไฟห้องนอน
โอเค กำลังปิดไฟห้องนอน
เป็นสว่างอยู่เลยเนาะ ไปนอนดีกว่า
แต่ก็เว้าบ่ได้ได้แค่ปล่อยผ่าน
เอ้ยลืมไป ทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยววันนี้จะแคสเกมให้ทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ต้องแสด
กับ
งอาการเพราะหัวใจ
Google Nest Mini นะทุกคน
บ่เศร้า
เดี๋ยวเราจะถามชื่อมันเลยเราใช่ Google Nest Mini หรือเปล่า
เจ้ามัน
Hey คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อ Google Assistant พร้อมทำหน้าที่ผู้ช่วยของคุณค่ะ
แต่ในโทรศัพท์จะพูดอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าชื่อที่แท้จริงของมันคือ Google Nest Mini นะทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะ ทั้งคุ้ม ทั้งมีประโยชน์ด้วยแล้วทุกคนใช้เลยทุกคนคือแบบดีมากทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย